สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชวนชมรถมือเดียวป้ายแดงน็อตสวยไม่ขยับ ไม่เคยชนหนักเลยนะครับ ฝาโปรงท้ายหน้าไม่เคยถอด ลองมาชมกันดูนะครับ Mitsubishi Cedia ปี 2003 นะครับ ตัวนี้เป็น 1.6 ออโต้ตัว top นะครับ ระบบไฟฟ้าล็อกแอร์แบ็กนะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งาน โทรปรึกษาไปทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยนะครับ ราคาเปิดมาที่ 99,000 บาทนะครับ มือเดียวป้ายแดงสวยๆเลยนะครับ ประวัติดีๆนะครับ เป็นรถเต็นท์นะครับ ชัดเจน นี่นะครับ ใครสนใจโทรเจรจาสอบถามไปทดลองขับต่อรองราคากันได้เลยนะครับ รถเพิ่งซื้อเข้านะครับ ยังไม่เก็บกู้สภาพ ใครสนใจ ลองชมตัดสินใจดูนะครับ ตัวนี้ Central Lock Airbag ระบบไฟฟ้าโอเคเลยครับ ใช้งานง่ายครับ ตัวนี้ไม่จุกจิก ดูแลตามอาการครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ Cedia ขับหรือ Lancer ขับนะครับ มีอะไร มีคนเข้าไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ช่างที่ไหนเก่งอู่ที่ไหนมีลองดูก่อนได้เลยนะครับ รุ่นนี้ประหยัดทนทานแล้วก็ใช้งานไม่จุกจิกครับ ภายในก็กว้างครับ เป็นเบาะหนังแบบนี้ก็น่าสนใจครับ ได้รถมือ เดียวป้ายแดงเราก็จะเป็นมือที่ 2 เรียกว่าซื้อมือ 2 ของแท้เลยนะครับ นี่นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดนะครับ ไมล์ประมาณนี้นะครับ 150,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ book service อยู่ครบนะครับ ลองชมดูได้สวยถูกใจถูกตาให้รีบโทรเจรจาสอบถามนะครับ ภาษีปีปลายปี 65 ครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนครับ ชัดๆเลยครับ เนียนๆ เอาไปใช้งานก็คุ้มครับ เจรจาต่อรองราคานั่นแหละครับ ที่ท่านต้องทำลองชมดูนะครับ ตัดสินใจดูหาข้อมูลได้เลยครับ ใน YouTube มีคนรีวิวเยอะมากๆสำหรับผมเรียกว่าชี้เป้านำเสนอพี่น้องสานต่อได้เลยครับสำหรับใครที่สนใจหารถในราคาที่ย่อมเยาเน้นคุณภาพเอาไปใช้งาน ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวให้ท่านเลือกได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม หวังว่าตัวนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็จะช่วยพี่น้องเจอรถสวยๆนะครับ ช่องนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมและเข้ามาดูคลิปด้วยดีเสมอมานะครับ ลองชมดูนะครับ ถ้าสวยถูกใจเน้นให้โทรเจรจาสอบถามกันเข้าไปเลยนะครับ สติ๊กเกอร์ยังไม่แปะยังไม่ถอดเลยครับ ใจคอทำด้วยอะไร ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจเน้นให้ไปทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ